ต่อไปนะครับก็ยังเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ความรู้ทางเรื่องของพันธุศาสตร์นะครับไปเกี่ยวข้องกับศาสตร์ที่มันค่อนข้างประยุกต์นะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์โดยมนุษย์ นะฮะ การปรับปรุงพันธุ์โดยมนุษย์ก็มีอยู่หลายรูปแบบนะฮะ โดยรูปแบบหนึ่งที่อยากจะเอามานำเสนอให้พวกเราได้รู้จัก ก็คือเรื่องของ นี่ฮะ การ ผสมเทียมหรือว่าการ ทำเด็กหลอดแก้วอะไรก็ว่าไป
ไขปริศนา
อันนี้เป็นเรื่องของโคลนนิ่งนะฮะ
โลกปรากฏการณ์
เรื่องของโคลนนิ่ง
ตอน โคลนนิ่ง นี่คือเมลานี หรือนี่ หรือว่าต้องทำการโคลนนิ่งให้ยุ่งยากเซลล์สืบพันธุ์ สัตว์ที่ประหลาดและมีแม่หลายตัวหาได้น้อยมาก ดอลลี่เป็นแกะที่ถูกสร้างขึ้นด้วยการโคลนจากนักวิจัยชื่อเอียนวิลมุตที่ป่วยมาตลอดชีวิตและเสียชีวิตเมื่ออายุยังน้อย แต่ดอลลี่ได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ แปลกแต่ไม่มีเพียงหนึ่งเดียว เพราะนี่เป็นแมวที่ถูกลอกเลียนแบบ นี่คือสนัปปี้สุนัขโคลนนิ่ง และอูชิเป็นวัวโคลนนิ่ง เหมือนกับดอลลี่พวกมันยังคงเป็นดาราเพราะนักวิจัยไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการลอกเลียนแบบสัตว์อื่นๆ ตามธรรมชาติแล้วการโคลนเป็นความหลากหลายของชีวิตแต่โลกของเทคโนโลยียังคงมีปัญหาในการทำอย่างถูกต้องทำไมล่ะ คำถามนี้ถูกนำมาศึกษาที่ศูนย์วิจัยสัตว์ใน โอเบอร์สไลชาย ใกล้กับมิวนิกที่นี่ริต้าเป็นวัวที่เตรียมไว้สำหรับบริจาคเซลล์สืบพันธุ์ นักวิทยาศาสตร์ที่นี่ต้องการรู้ว่าเซลล์สืบพันธุ์มีบทบาทอะไรในการโคลนนิ่ง ดังนั้นเซลล์สืบพันธุ์ถูกย้ายออกไปเพื่อสร้างสำเนาของริต้า มันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน เซลล์ไข่ถูกดูดเข้าไปในสารอาหารพิเศษ แต่ความพยายามทั้งหมดมีจุดประสงค์อะไรทำไมต้องทำการโคลนนิ่งให้ยุ่งยากเมื่อการสืบพันธุ์ตามธรรมชาติโดยการผสมพันธุ์ทั้งหมดจะง่ายกว่ามาก การสืบพันธุ์ตามปกต มีจุดอ่อนที่สำคัญอย่างหนึ่ง เนื่องจากการมีเพศสัมพันธ์ตามธรรมชาตินั้นจีโนไทป์ของวัวตัวผู้และตัวเมียเริ่มผสมกัน แต่ยีนของวัวตัวผู้สามารถแทนที่คุณสมบัติทางกรรมพันธุ์ของวัวตัวเมียได้ เพราะแทนที่จะมีต่อมน้ำนมขนาดใหญ่ที่ผลิตน้ำนมได้เยอะจากแม่ ลูกวัวตัวเมียจะรับมรดกจากพ่อของมันและมีเต้านมเล็ก แต่การโคลนนิ่งจะใช้จีโนไทป์ของแม่ซึ่งจะถูกสำเนา ดังนั้นลูกสาวจะมีเต้านมขนาดใหญ่และสามารถผลิตน้ำนมได้เป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุผลนี้แพทย์เฉพาะทางในด้านการสืบพันธุ์ต้องการเรียนรู้มากกว่านี้เกี่ยวกับหลักพื้นฐานของการโคลนนิ่ง ในระหว่างนั้นเซลล์สืบพันธุ์จากริต้าวัวนมถูกเตรียมสำหรับการโคลนนิ่ง สิ่งแรกของทั้งหมดคือเซลล์นิวเคลียสจะถูกกำจัดอย่างระมัดระวัง ในกรณีนี้มันถูกแทนที่ด้วยนิวเคลียสของเซลล์อื่นจากริต้า ริต้าบริจาคเซลล์สืบพันธุ์และส่วนประกอบของกรรมพันธุ์ของเธอ จุดประสงค์ในขั้นตอนต่อไปคือเพื่อกระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์สืบพันธุ์ในตู้อบ และมีคำถามจำนวนมากมายที่ยังไม่มีคำตอบเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะในเซลล์ส่วนสำคัญส่วนใหญ่ไม่เกิดอะไรขึ้น เซลล์สืบพันธุ์ตาย มีเพียงไม่กี่เซลล์ที่เริ่มโปรแกรมใหม่ จีโนไทป์ของตัวเต็มวัยที่ถูกฝังหยุดให้ข้อมูลทางพันธุกรรมของมัน อย่างเช่นเซลล์ผิวหนัง แต่ส่วนที่หยุดการเจริญเติบโตชั่วคราวจะเริ่มมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ระหว่างการพัฒนาของเซลล์เข้าไปในเซลล์ผิวหนัง พวกมันกลายเป็นสิ่งที่เกินความจำเป็น ถ้าการเริ่มโปรแกรมใหม่ของยีนที่พิสูจน์ประสบความสำเร็จจะกลายเป็นสเต็มเซลล์ที่มีการพัฒนาที่จำเป็นสำหรับการสร้างของสิ่งมีชีวิตใหม่ ตามหลักทฤษฎีแล้วจำนวนสำเนาที่คัดลอกแบบไม่มีที่สิ้นสุดสามารถได้รับจากจีโนไทป์ของสัตว์เซลล์เดียว ด้วยวัวควายที่โคลนนิ่งเหล่านี้คือผลการทดลองที่พิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จ ผลก็คือ วัวที่มีความเหมือนกันของลักษณะทางกรรมพันธุ์จำนวน แปด ตัวถูกโคลนโดยนักวิจัยจำนวนมากในโอเบอร์สไลชาย
เอาละนี่ก็เป็นเรื่องของการโคลนนิ่งนะการโคลนนะซึ่งก็จะ อย่างในประเทศไทยนะครับก็มีการโคลนนะโคลนโคได้ นะโดยโคตัวนั้นเนี่ยก็จะชื่อ เราตั้งชื่อมันว่าอิงนะซึ่งเป็นลูกโคสีดำ ในเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็อยากให้ลองจำชื่อนี้ไว้นะฮะว่าโคตัวแรกที่เกิดจากการโคลนนิ่งของประเทศไทยก็คือเจ้าอิงนะฮะ ต่อไปเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพบ้างนะฮะ เทคโนโลยีชีวภาพก็เช่นเรื่องของ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ก็อยากให้ดูวิดีโอเรื่องของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยไม้ นะฮะ อันนี้คือโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเพาะเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ย เรานิยมจะเพาะเมล็ดนะฮะ เพราะว่าการเพาะเมล็ดอาจจะทำให้เราเนี่ยได้ ได้ ต้นพันธุ์ที่มันออกมาในลักษณะที่หลากหลาย อาจจะสวยไม่สวยนะ หลากหลาย แต่ว่าถ้าเกิดการเพาะเมล็ดเนี่ยก็เอ้โทษทีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ย เราก็จะไปเอาเนื้อเยื่อบริเวณตานะบริเวณตาของกล้วยไม้ก็คือนะเดี๋ยวจะให้ดูในวิดีโอนี้ ตรงส่วนไหนฮะ นี่นะเรื่องของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ นะการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เราก็จะไปตัดเอาส่วนเนื้อเยื่อเจริญก็คือส่วนของตานะของกล้วยไม้นะไปตัดเอาส่วนของตาออกมานะกำลัง ตัดเอาส่วนของตา สักครู่นะฮะนี่ฮะกำลังเอาส่วนของตา ออกมานะครับเพื่อไปเลี้ยงในอาหารเลี้ยงที่เป็นลักษณะอาหารเหลว นะอาหารเหลว เลี้ยงปั๊บก็จะปั่นเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าปั่นตานะฮะ การปั่นอย่างเงี้ยก็ทำให้ตามันเริ่มแตกหน่อแตกกอออกไป นะเป็นหลายๆตาแล้วก็นำไปเพาะเลี้ยงต่อได้เป็นต้นใหม่นะฮะ ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีชีวภาพเรื่องของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ต่อไปเป็นเรื่องของพันธุวิศวกรรมนะพันธุวิศวกรรมก็เช่นเรื่องของการ ตัดต่อนะครับการตัดต่อยีนนะเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องของการตัดต่อยีน ตัดต่อยีนตัดต่ออย่างไรนะฮะตัดต่อยีน ก็นักวิทยาศาสตร์ท่านนี้ก็จะทำให้ดูนะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการเอายีน นะยีนซึ่ง อยู่บน ดี เอ็น เอ ของกบนะที่สมมุตินี่ทั้งเส้นนะทั้งเส้นนี่คือ ดี เอ็น เอ ของกบ เราต้องการยีนเพียงแค่ส่วนตรงนี้ฮะส่วนสีม่วงๆนี้เราต้องการยีนแค่ส่วนนี้ เราก็จะตัดเอาเฉพาะยีนส่วนนี้ออกไป นะตัดเอายีนส่วนนี้ออกไป โดยใช้เอนไซม์ตัวหนึ่งนะเอนไซม์ที่เขาเรียกว่าเอนไซม์ตัดจำเพาะ อันนี้เขาทำเป็นตัวแทนของเอนไซม์ตัดจำเพาะคือเป็นกรรไกรเลยนะฮะ เอนไซม์ตัวนี้ชื่อว่า อี โค อาร์ วัน นะ อี โค อาร์ วัน ก็จะมาตัดเฉพาะในส่วนนี้เท่านั้นเอง นะชื่อของมันคือเอนไซม์ตัดจำเพาะเพราะงั้นเอนไซม์ตัวนี้จะตัดเฉพาะส่วนที่เราต้องการ นะ ก็ทำให้ดูแสดงตัวอย่างให้ดูนะ อี โค อาร์ วัน นะตัดจำเพาะคือจะตัดเฉพาะส่วนของตรงนี้เท่านั้นเองตรงส่วนของสีม่วงที่เป็นยีนตรงนี้ แล้วเราต้องการขยายนะหรือว่าต้องการเพิ่มจำนวนยีนบริเวณนี้ นะต้องการยีนบริเวณนี้ นะต้องการยีน เราก็ ไปตัด นะเอาเอนไซม์ตัวเดิมเนี่ยฮะไปตัด ส่วนของ ดี เอ็น เอ ของแบคทีเรีย ทำไมต้องใช้แบคทีเรีย ก็เพราะแบคทีเรียมันสามารถที่จะเพิ่มจำนวนตัวเองได้อย่างรวดเร็วมาก นะสองชั่วโมงเนี่ยก็สามารถเพิ่มจำนวนได้เป็นหมื่นหมื่นแสนแสนเป็นล้านล้านเซลล์แล้ว เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการยีนอะไรที่มันเราต้องการเราก็จะเอายีนที่เราตัดมาได้เนี่ยไปแทรกกับ แบคทีเรียทำให้แบคทีเรียมันสร้างยีนได้เพิ่มขึ้นมาจำนวนมาก นะฮะเพราะงั้นเราเอาเอนไซม์ตัดเฉพาะตัวเดิมฮะ อี โค อาร์ วัน นะ ก็ไปตัดนะไปตัดตำแหน่งของแบคทีเรียนะตัดออกไป นะเมื่อได้ตำแหน่งนี้แล้วเราก็จะเอายีนนะที่เราตัดจากของกบเนี่ยมาแทรกแทนตำแหน่ง นะเห็นไหมเราก็จะมาแทรกเอายีนของกบที่เราตัดเมื่อสักครู่เนี่ยมาแทรกเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าตำแหน่งของการตัดเนี่ยเหมือนกันเลยฮะตำแหน่งของการตัดเหมือนกันเลย คือตัดด้วยเอนไซม์ตัวเดียวกันเพราะนั้นรอยตัดก็จะเหมือนกันสามารถเข้ากันได้ นะทีนี้พอตัดเสร็จปั๊บนะเราก็จะมาเชื่อมรอยตัดด้วยเอนไซม์ที่ชื่อว่า ดี เอ็น เอ ligase นะเนี่ย ดี เอ็น เอ ligase ก็เหมือนเป็นสกอตเทป มาแปะนะให้เจ้ายีนที่เราตัดแต่งมาเนี่ยมันเข้ากันมาได้เข้าคู่กันได้โดย ดี เอ็น เอ ligase นะ ดี เอ็น เอ ligase เราก็จะได้ ดี เอ็น เอ ของแบคทีเรียที่มียีนของกบอยู่ นะเพราะนั้นถ้าแบคทีเรียแบ่งตัวต่อไปยีนของกบตัวนี้ก็ถูกแบ่งเพิ่มจำนวนไป นะฮะประโยชน์ของพันธุวิศวกรรมเช่นเรื่องของการผลิตฮอร์โมนนะอย่างฮอร์โมนอินซูลินที่ที่รักษาเบาหวานเนี่ยฮะก็เกิดจากวิธีการเช่นนี้คือเราเอายีนที่สร้างอินซูลินไปแทรกไว้ในแบคทีเรีย แบคทีเรียก็จะสร้างฮอร์โมนอินซูลินได้นะเราก็สามารถผลิตอินซูลินมาได้ด้วยวิธีการเช่นนี้ ต่อไปเป็นลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ หรือว่า ดี เอ็น เอ Fingerprint นะเราอาจจะเคยได้เห็นเรื่องของลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ ในเรื่องของการหาตัวคนร้าย นะฮะ เราทำมันขึ้นมาได้อย่างไรนะลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ มีประโยชน์อย่างไร นะเราก็เอานะยกตัวอย่างเช่น ดี เอ็น เอ นะฮะ ดี เอ็น เอ ของของคนร้ายนะฮะของคนร้ายที่เราสงสัย ดี เอ็น เอ ที่เราสงสัย นะมาเพิ่มจำนวน นะครับแล้วก็ นำ ดี เอ็น เอ เราเนี่ยไปไป เขาเรียกว่าไปไปรันในเจลนะอันนี้เป็นแผ่นเจล นะแผ่นเจลถ้าเอา ดี เอ็น เอ ของคนร้ายเนี่ยนะฮะไป มารันบนแผ่นเจลมันจะได้เป็นแถบสีนะเป็นแถบสี เราก็เอา ดี เอ็น เอ เนี่ยมาเปรียบเทียบกันได้ว่าเอ๊ะ ดี เอ็น เอ ของคนร้ายกับ ดี เอ็น เอ ที่เราเจอในที่เกิดเหตุเนี่ยมันตรงกันไหม นะเนี่ยถ้าเกิดมันตรงกันเนี่ยมันรันกันปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเป็นแถบสีนะฮะ ถ้าเกิดว่าแถบสีมันตรงกันเราก็สามารถระบุได้ว่าตัวอย่างทั้งสองอันเนี้ยมาจากคนคนเดียวกัน อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีเรื่องของ ดี เอ็น เอ ที่ใช้ในการตรวจหาคนร้ายนะ ดี เอ็น เอ Fingerprint นะตรวจหาเรื่องของความสัมพันธ์ทางสายเลือดคือพ่อแม่ลูกอันนี้ก็ได้นะฮะ
A restriction enzyme.
เราก็จะมาลองดูนะวิธีการที่ว่าเขา ทำจริงๆนะเรื่องของการทำลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ นะ ดี เอ็น เอ Fingerprint นะก็คือเอา ดี เอ็น เอ ตัวอย่างเนี่ยมา ย่อยโดยเอนไซม์นั่นด้วยกระบวนการหลายอย่างแล้วก็มารัน นะเอา ดี เอ็น เอ มารันในนะฮะเห็นไหมเอา ดี เอ็น เอ มาใส่ในหลุมเหล่านี้แล้วก็จะรันตามเจลนี้จะได้เห็นเป็นแถบเลยฮะ running the gel นะฮะ ก็จะเห็นเป็นแถบสีขึ้นมาเลยนะ กระตุ้นด้วยไฟฟ้านะฮะ ก็จะสามารถนะเห็นมาเป็นแถบสีขึ้นมาก็สามารถไประบุได้ว่า ตัวอย่างนะตัวอย่างที่เราเอามาเนี่ยมันตรงกับของใครบ้างนะ ดี เอ็น เอ เนี่ยลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ มันตรงกับของใครบ้าง หรือตรงกับตัวอย่างไหนบ้างนะก็สามารถที่จะ เอามาใช้ประโยชน์ได้หลายกรณี